เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นกลางดึกฉันนั่งกอดเข่าบนระเบียงบ้านมองไฟสลัวของหมู่บ้านที่ทอดยาวไปไกลจนสุดสายตาใจฉันเต้นแรงไม่ใช่เพราะกลัวความมืดแต่เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฉัน เรื่องราวที่ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน ฉันเป็นภรรยาของชายชาวบ้านธรรมดาบ้านเราไม่ใหญ่ไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความวุ่นวายของชีวิตประจำวันทุกเช้าฉันตื่นก่อนใครเพื่อตักข้าวต้มร้อนๆให้สามีและลูกๆก่อนที่เขาจะออกไปทำนา แต่ชีวิตของฉันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็นภายใต้รอยยิ้มและความอดทนมีเรื่องราวที่บางครั้งฉันก็เกือบทนไม่ไหว สามีของฉันไม่เคยพูดว่ารักเขาเพียงมองฉันด้วยสายตาเหนื่อยล้าและบางครั้งก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแต่ฉันก็ยังยิ้มแม้หัวใจจะแหลกสลาย คืนหนึ่งขณะที่ฉันนั่งอยู่ริมไฟกองเล็กในครัวได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านเบาๆฉันเดินไปเปิดพบกับหญิงสาววัยเดียวกับฉันยืนอยู่มือของเธอสั่นเล็กน้อยแววตาเต็มไปด้วยความเศร้าเธอพูดเสียงเบาฉันต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานค่ะฉันกลั้นใจฟังเรื่องราวของเธอและในตอนนั้นเองฉันรู้ว่าชีวิตของฉันอาจจะยากลำบากแต่เรื่องราวของชาวบ้านคนอื่นบางครั้งมันเจ็บปวดยิ่งกว่าและฉันก็เข้าใจทันทีว่าบทเรียนที่ฉันเรียนรู้จากความรักความอดทนและความเสียสละมันคือชีวิตจริงของภรรยาชาวบ้านไทย ฉันตื่นขึ้นพร้อมเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังสนั่นกลางห้องนอนแม้ดวงตาจะยังครึ้มด้วยความง่วงแต่ฉันก็รู้ว่าชีวิตประจำวันของฉันไม่มีเวลาสำหรับการงีบเพิ่มฉันลุกขึ้นช้าๆมือยังขยี้ตาขาอ่อนแรงจากความเหนื่อยล้าที่สะสมมาจากหลายวันที่ผ่านมาแต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่ไม่อาจละทิ้งได้เพราะบ้านหลังเล็กๆของเราต้องพึ่งพาฉันในทุกเช้าทุกวันฉันเดินไปยังครัวเก็บกวาดเศษข้าวเศษอาหารจากคืนก่อนเก็บช้อนส้อมให้เรียบร้อยแล้วเริ่มต้มข้าวต้มสำหรับสามีและลูกๆขณะที่น้ำเริ่มเดือดความคิดของฉันก็วงเวียนอยู่กับงานบ้านที่ยังไม่เสร็จฉันต้องกวาดบ้านทำความสะอาดห้องน้ำล้างจานและจัดเตรียมอาหารเช้าให้ครบถ้วนทุกขั้นตอนต้องทำอย่างรวดเร็วแต่ระมัดระวังเพราะหากช้าหน่อยลูกๆอาจจะตื่นมาแล้วพบว่าข้าวยังไม่สุกสามีอาจรีบออกไปทำนาโดยไม่มีอะไรในท้องและนั่นจะทำให้ฉันรู้สึกผิดทันทีเสียงของลูกชายตัวเล็กดังขึ้นจากห้องนอนแม่ตื่นหรือยังครับฉันยิ้มบางๆตอบกลับไปด้วยเสียงที่พยายามไม่แสดงความเหน็ดเหนื่อยตื่นแล้วเจ้าลูกกำลังทำข้าวต้มให้หนูอยู่ลูกชายพยักหน้าเล็กน้อยแล้ววิ่งไปล้างหน้าเพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียนเสียงของเขาและเสียงหัวเราะของลูกสาววัย3 ขวบช่วยให้ฉันมีกำลังใจมากขึ้นแม้ว่าร่างกายจะอ่อนล้าแต่หัวใจของฉันยังเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยต่อครอบครัวหลังจากเตรียมอาหารเสร็จฉันวางข้าวต้มบนโต๊ะอาหารและรีบไปปลุกสามีเขายังนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มหนาฉันเขย่าเขาเบาๆและเรียกชื่อเขาด้วยเสียงอ่อนโยนตื่นเถอะค่ะสามีเดี๋ยวจะสายแล้วนะสามีขยับตัวช้าๆทำเสียงครางเบาๆแล้วลุกขึ้นเขายิ้มให้ฉันเพียงเล็กน้อยความสัมพันธ์ของเรามักเต็มไปด้วยความเงียบและความไม่พูดจาแต่ฉันเรียนรู้แล้วว่ารอยยิ้มเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้วันของฉันเริ่มต้นได้ หลังจากสามีออกไปทำงานฉันยังคงเดินทางไปล้างจานเก็บโต๊ะอาหารและเริ่มทำความสะอาดห้องนอนของลูกๆห้องของเด็กๆมักเต็มไปด้วยของเล่นเสื้อผ้าที่วางระเกะระกะและข้าวของที่เล็กๆน้อยๆที่หล่นอยู่บนพื้นฉันเริ่มเก็บสิ่งเหล่านี้ทีละชิ้นพับเสื้อผ้าใส่ตู้เก็บของเล่นลงกล่องแล้วเช็ดฝุ่นออกจากพื้นห้องแม้ว่างานเหล่านี้จะดูธรรมดาแต่ฉันรู้ว่ามันเป็นส่วนสำคัญของการสร้างบ้านให้สะอาดและน่าอยู่ เมื่อเสร็จสิ้นฉันเดินไปที่ห้องน้ำเริ่มกวาดและถูพื้นเช็ดกระจกล้างอ่างล้างหน้าและทำความสะอาดชักโครกทุกขั้นตอนฉันทำอย่างละเอียดแม้ว่าร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยความคิดของฉันวงเวียนอยู่กับการเตรียมตัวให้ลูกๆมีชีวิตประจำวันที่สะดวกสบายและสุขภาพดีฉันรู้ดีว่าความสะอาดของบ้านมีผลต่อความรู้สึกของทุกคนในบ้าน ขณะกำลังทำงานบ้านเสียงโทรศัพท์ของฉันดังขึ้นฉันหยิบขึ้นมาและเห็นข้อความจากแม่สามีถามว่าฉันจะทำอาหารกลางวันอย่างไรฉันตอบกลับไปอย่างสุภาพว่ากำลังเตรียมอยู่ค่ะพรุ่งนี้จะทำกับข้าวหลากหลายให้ทุกคนแม้ว่าคำถามนี้จะทำให้ฉันรู้สึกเครียดเล็กน้อยเพราะฉันยังมีงานบ้านอีกมากแต่ฉันก็ไม่อยากทำให้แม่สามีรู้สึกว่าฉันทำไม่ดี หลังจากนั้นฉันเริ่มซักผ้าและตากผ้าเสื้อผ้าที่เปื้อนจากงานและจากลูกๆต้องซักอย่างระมัดระวังเพราะถ้าซักไม่สะอาดอาจทำให้เกิดกลิ่นเหม็นและเสื้อผ้าเสียหายฉันใช้มือขยี้ผ้าซักทีละตัวค่อยๆบีบน้ำออกแล้วนำไปตากบนราวผ้าที่ตากอยู่ไว้ไปตามลมอ่อนๆในขณะที่ฉันมองไปยังบ้านเพื่อนบ้านฉันเห็นว่าหลายครอบครัวกำลังเริ่มวันใหม่เช่นกันบางบ้านมีเสียงหัวเราะบางบ้านมีเสียงทะเลาะเบาๆแต่ทุกคนต่างก็ต้องทำงานบ้านเช่นเดียวกับฉัน เวลาผ่านไปจนถึงสายฉันเตรียมอาหารเช้าให้ลูกๆเสร็จสิ้นเด็กๆวิ่งไปโรงเรียนอย่างกระตือรือร้นและฉันเริ่มเตรียมของสำหรับสามีที่จะกลับจากนาในตอนบ่ายฉันรู้ดีว่าสามีเหนื่อยจากการทำงานกลางแดดฉันจึงเตรียมอาหารเย็นไว้ล่วงหน้าจัดเตรียมผักสดเนื้อสัตว์และข้าวสวยร้อนๆไว้ให้พร้อมหลังจากทำงานบ้านเสร็จฉันยังคงมีเวลาสำหรับงานเล็กๆน้อยๆเช่นการรดน้ำต้นไม้การทำสวนเล็กๆข้างบ้านฉันเกื้อมือไปปลูกผักใบเขียวที่ลูกๆชอบกินฉันหว่านเมล็ดพันธุ์ดูแลดินและคอยสังเกตการเติบโตของพืชเหล่านี้เหมือนกับฉันกำลังดูแลชีวิตของครอบครัวตัวเอง บ่ายแก่ๆฉันเริ่มทำอาหารสำหรับสามีขณะที่ผัดผักและเตรียมแกงฉันคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างวันแม้บางครั้งฉันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอยากพักแต่ฉันก็ไม่สามารถทำได้เพราะมีคนอื่นพึ่งพาฉันอยู่ในทุกช่วงเวลาความรักและความรับผิดชอบทำให้ฉันยืนหยัดแม้ร่างกายอ่อนล้าเมื่อสามีกลับบ้านฉันต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มและอาหารร้อนๆเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแต่ก็ยังพยายามพูดคุยกับฉันบ้างแม้ว่าจะเป็นคำพูดสั้นๆแต่ฉันก็พอใจเพราะฉันรู้ว่าความเงียบของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใส่ใจเพียงแต่เขาแสดงออกทางความรักในแบบของเขา ค่ำคืนมาถึงฉันเตรียมอาบน้ำให้ลูกๆและช่วยพวกเขาใส่ชุดนอนอ่านนิทานสั้นๆก่อนที่จะหลับตาเด็กๆนอนหลับไปด้วยรอยยิ้มฉันนั่งมองพวกเขานึกถึงทุกงานบ้านที่ฉันทำตลอดทั้งวันทั้งการทำอาหารการซักผ้าการทำความสะอาดบ้านการดูแลสวนต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่ฉันยอมรับและรักแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแต่ความอบอุ่นในครอบครัวทำให้ฉันยังคงก้าวต่อไป กลางคืนฉันนั่งพักบนระเบียงมองดวงดาวที่พร่างพรายบนท้องฟ้าความเหนื่อยล้าของร่างกายเริ่มผ่อนคลายลงแต่ความคิดของฉันยังคงหมุนวนอยู่กับสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ฉันรู้ว่าชีวิตของภรรยาชาวบ้านเช่นฉันเต็มไปด้วยงานไม่รู้จบแต่ละวันเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความอดทนแม้บางครั้งฉันจะรู้สึกท้อแท้แต่ฉันก็รู้ว่าการทำงานบ้านการดูแลสามีและลูกๆการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้านและการเตรียมอาหารให้ทุกคนกินอิ่มถือเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวของเรายังคงอบอุ่นและอยู่ด้วยกันได้ฉันเรียนรู้ที่จะอดทนฝึกความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจและมองเห็นความสำคัญของทุกสิ่งเล็กๆรอบตัวฉันลุกขึ้นไปตรวจสอบครัวอีกครั้งเช็ดโต๊ะเตรียมผักและเครื่องปรุงสำหรับมื้อเช้าวันใหม่ดูให้ทุกอย่างเรียบร้อยเพราะฉันรู้ว่าการเตรียมตัวล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้วันรุ่งขึ้นดำเนินไปอย่างราบรื่นแม้ว่าจะมีงานบ้านมากมายแต่ฉันก็เริ่มชื่นชอบในความเรียบง่ายนี้เพราะมันคือชีวิตจริงของฉันกลางคืนยาวนานและเงียบสงบฉันนั่งมองไปยังบ้านใกล้เคียงเห็นผู้คนต่างทำงานบ้านของตนเองบางคนหัวเราะบางคนเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับฉันทุกคนต่างแบกรับความรับผิดชอบของตัวเองและในความเงียบของค่ำคืนฉันกลับรู้สึกว่าการทำงานบ้านการดูแลครอบครัวการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของตัวเองเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันมีความหมายในชีวิตฉันถอนหายใจเบาๆนั่งพิงราวระเบียงมองไปที่ลูกๆและสามีที่กำลังหลับไปอย่างสงบในหัวใจฉันเกิดความอบอุ่นแม้ว่าร่างกายจะอ่อนล้าแต่ฉันรู้ว่าทุกความเหนื่อยล้าที่ผ่านมาเป็นเพราะฉันรักและห่วงใยครอบครัวและแม้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นเช้าอีกครั้งเพื่อทำงานบ้านทำอาหารดูแลครอบครัวและรับผิดชอบทุกสิ่งเหมือนเดิมแต่ฉันก็ยังคงเต็มใจที่จะทำเพราะฉันคือภรรยาชาวบ้านความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับสามีไม่ได้เรียบง่ายเหมือนคนในนิยายหรือในละครโทรทัศน์สามีของฉันเป็นชายชาวบ้านธรรมดาไม่พูดจาโอบอ้อมอารีหรือสื่อสารด้วยคำหวานแต่ฉันเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขาในแบบของเขาเองตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานฉันสังเกตว่าเขามีวิธีแสดงความรักที่ต่างจากที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเขาไม่เคยพูดว่าฉันรักคุณอย่างตรงไปตรงมาแต่เขามักทำสิ่งเล็กๆที่บ่งบอกว่าเขาห่วงใยและรักฉันเช่นในเช้าวันหนึ่งเขาตื่นแต่เช้ากว่าฉันเพื่อไปเก็บผักที่สวนแล้วเอาผักสดๆมาวางไว้บนโต๊ะอาหารโดยไม่พูดอะไรฉันมองและรู้สึกอบอุ่นแม้จะไม่มีคำพูดใดๆแต่การกระทำเล็กๆของเขาเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักไม่ได้มีแต่คำพูดเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์นี้ก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนสามีไม่เคยเปิดเผยความคิดหรือความรู้สึกของเขาอย่างชัดเจนทำให้ฉันหลายครั้งรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจว่าฉันทำถูกหรือไม่การตัดสินใจเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันเช่นจะทำอาหารอย่างไรจะซื้อของใช้ใดให้บ้านหรือจะจัดเวลาทำงานบ้านอย่างไรล้วนต้องอาศัยการสังเกตและการเข้าใจสัญชาตญาณของเขาเพราะหากฉันทำไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคาดหวังเขาก็มักแสดงอารมณ์เบาๆหรือทำหน้าเฉยๆทำให้ฉันรู้สึกผิดและกังวลบางครั้งฉันเคยถามเขาโดยตรงว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้เขามักตอบสั้นๆเพียงว่าก็ได้ตามที่เธอสบายใจหรือบางครั้งไม่ตอบอะไรเลยแววตาของเขาเย็นชาแต่ฉันเริ่มเข้าใจว่านี่เป็นวิธีของเขาที่จะแสดงความเคารพและไว้ใจให้ฉันตัดสินใจเองแม้จะฟังดูงงงวยสำหรับคนอื่นแต่ฉันเรียนรู้ว่าการอดทนและเข้าใจความเงียบของเขาเป็นสิ่งสำคัญ ชีวิตประจำวันที่ฉันใช้ร่วมกับสามีเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สะสมเป็นความรักและความผูกพันเราอาจไม่พูดคำหวานต่อกันแต่การกระทำประจำวันเช่นการเตรียมอาหารให้ตรงเวลาการล้างจานหลังมื้ออาหารการดูแลลูกๆหรือแม้กระทั่งการซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆล้วนเป็นภาษารักของเราบางครั้งฉันก็สงสัยว่าทำไมเราถึงเข้ากันได้ดีทั้งที่เขาไม่ใช่คนโรแมนติกหรือพูดจาไพเราะแต่ฉันกลับรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขาความรู้สึกปลอดภัยนี้ไม่ได้มาจากคำพูดแต่เกิดจากความเข้าใจและความเชื่อมั่นในตัวเขาฉันรู้ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างฉันแม้ในเวลาที่ทุกอย่างดูยุ่งเหยิงและวุ่นวายเมื่อมีปัญหาในครอบครัวหรือเรื่องที่เกี่ยวกับงานบ้านเขามักไม่เข้าไปยุ่งมากนักแต่ก็ไม่ทอดทิ้งเมื่อฉันถามคำแนะนำเขามักให้คำตอบที่ตรงไปตรงมาบางครั้งสั้นเกินไปจนฉันต้องตีความแต่ฉันก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจในวิธีของเขาสิ่งนี้สอนฉันว่าความรักและความสัมพันธ์ไม่ได้มีรูปแบบเดียวและบางครั้งความเงียบหรือคำพูดน้อยๆก็มีน้ำหนักเทียบเท่าคำพูดหวานในวันที่ฝนตกหนักสามีต้องทำงานทำนาในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเขากลับบ้านด้วยรอยเปียกและความเหน็ดเหนื่อยฉันรีบเตรียมผ้าเช็ดตัวน้ำอุ่นและอาหารร้อนให้เขาแม้เขาจะไม่พูดอะไรนอกจากคำสั้นๆแต่ฉันรู้ว่าความใส่ใจของฉันทำให้เขารู้สึกสบายใจและได้รับการดูแลการกระทำเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันในอีกด้านหนึ่งการอยู่กับสามีที่ไม่แสดงความรักอย่างชัดเจนทำให้ฉันต้องฝึกความอดทนฉันต้องเรียนรู้ที่จะไม่คาดหวังคำพูดหวานหรือคำชมมากเกินไปเพราะเมื่อคาดหวังมากเกินไปฉันจะรู้สึกผิดหวังและเศร้าใจแต่เมื่อฉันมุ่งเน้นไปที่การกระทำและความรับผิดชอบร่วมกันชีวิตของเรากลับเต็มไปด้วยความสมดุลและความเข้าใจบางครั้งฉันก็สังเกตว่าเขามีวิธีแสดงความรักในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดเช่นการเอาผักสดจากสวนมาวางให้หรือการซ่อมประตูบ้านที่เสียหายโดยไม่บอกฉันล่วงหน้าสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเล็กๆที่บ่งบอกว่าเขารักและห่วงใยแม้จะไม่ได้พูดออกมาด้วยคำพูดหวานหรือกอดกันทุกคืนแต่ฉันเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในทุกสิ่งเล็กๆที่เขาทำเมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มเข้าใจวิธีที่สามีแสดงความรักอย่างลึกซึ้งมากขึ้นฉันสังเกตว่าเขามักตั้งใจฟังฉันเมื่อฉันเล่าเรื่องราวต่างๆของวันหรือเมื่อฉันขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับงานบ้านเขามักตอบสนองอย่างจริงใจแม้จะไม่หวานหรือพูดมากแต่ฉันรู้สึกถึงความมั่นคงและความเชื่อใจในตอนเย็นเมื่อเรานั่งกินข้าวพร้อมกันฉันมักเห็นเขาหยิบผักสดหรืออาหารที่ฉันเตรียมไว้ด้วยความชื่นชมแม้จะไม่เอ่ยคำพูดแต่การกระทำและแววตาของเขาก็บอกฉันว่าเขารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งฉันเริ่มเรียนรู้ว่าความรักไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียวแต่มีหลายวิธีที่สามารถสื่อสารความรู้สึกและความห่วงใยบางครั้งเราก็มีความขัดแย้งหรือเข้าใจผิดแต่ไม่เคยเป็นเรื่องใหญ่เกินไปเพราะเรารู้จักการสื่อสารผ่านการกระทำการช่วยเหลือกันในงานบ้านการแบ่งเวลาดูแลลูกหรือแม้แต่การเงียบอยู่เคียงข้างกันการกระทำเหล่านี้สอนฉันว่าความรักที่แท้จริงคือการสนับสนุนและเข้าใจซึ่งกันและกันแม้จะไม่ต้องพูดคำหวานหรือแสดงออกอย่างหวือหวา เมื่อค่ำมาถึงฉันนั่งดูสามีนั่งซ่อมเครื่องมือหรืออ่านหนังสือเขามักไม่พูดอะไรแต่ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นจากการอยู่ด้วยกันเงียบสงบและมั่นคง สิ่งนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักและความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือการแสดงออกอย่างโรแมนติกแต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจการอดทนและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ชีวิตคู่กับสามีไม่ใช่เรื่องง่ายฉันต้องเรียนรู้การปรับตัวและเข้าใจวิธีของเขาแต่ทุกครั้งที่ฉันมองกลับไปยังสิ่งที่เราเคยผ่านมาฉันเห็นความรักและความผูกพันที่ลึกซึ้งการกระทำเล็กๆของเขาเป็นเหมือนภาษาเฉพาะของเราและฉันก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจและตอบสนองในแบบของฉันเองการอยู่กับสามีทำให้ฉันเติบโตเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมีความอดทนและเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในความเรียบง่ายของชีวิตแม้ว่าความรักของเราจะไม่หวือหวาแต่ความเข้าใจความอดทนและความใส่ใจซึ่งกันและกันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของเรายืนยาวและมั่นคง ฉันมักคิดว่าการใช้ชีวิตคู่กับคนที่ไม่แสดงความรักอย่างชัดเจนเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตมันสอนให้ฉันมองความรักในหลายมิติเข้าใจความแตกต่างและเรียนรู้ที่จะอดทนกับความไม่สมบูรณ์แบบความรักของเราจึงเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลช้าและมั่นคงแม้จะไม่มีคลื่นลมที่หวือหวาแต่เต็มไปด้วยความมั่นคงและชีวิตชีวาที่เงียบสงบฉันสังเกตเห็นว่าเด็กๆก็เรียนรู้จากความสัมพันธ์ของเราด้วยพวกเขาเห็นความอดทนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการแสดงออกของความรักในรูปแบบต่างๆพวกเขาเรียนรู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องหวานหรือต้องพูดจาไพเราะแต่การดูแลการสนับสนุนและการอยู่เคียงข้างกันสำคัญยิ่งกว่า เมื่อคืนมาถึงฉันนั่งเงียบๆมองสามีและลูกๆนอนหลับด้วยความสงบฉันคิดถึงความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาทั้งวันทั้งการทำงานบ้านการดูแลครอบครัวและการอดทนต่อความเงียบของสามีแต่ความอบอุ่นและความมั่นคงของครอบครัวทำให้ฉันรู้สึกเต็มใจที่จะทำซ้ำสิ่งเหล่านี้ในวันรุ่งขึ้นฉันถอนหายใจเบาๆนั่งพิงราวระเบียงมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวความสัมพันธ์กับสามีสอนให้ฉันเข้าใจความหมายของความรักที่แท้จริงการอดทนการเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตคู่ของเรามีความมั่นคงแม้ว่าคำพูดหวานหรือการแสดงออกอย่างโรแมนติกจะไม่ปรากฏแต่ความรักของเรายังคงชัดเจนในทุกการกระทำฉันรู้ว่าชีวิตคู่ไม่ได้ง่ายดายแต่เมื่อฉันเรียนรู้ที่จะเข้าใจสามีในแบบของเขามองเห็นความรักในทุกสิ่งที่เขาทำและตอบสนองด้วยความอดทนและความเข้าใจชีวิตคู่ของเราก็เต็มไปด้วยความสงบความอบอุ่นและความมั่นคงการอยู่ร่วมกันแต่ละวันสอนให้ฉันเข้าใจว่าความรักไม่จำเป็นต้องหวานแต่ต้องจริงใจและมั่นคง นอชีวิตของฉันการได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของชาวบ้านคนอื่นเป็นบทเรียนที่สำคัญยิ่งกว่าการอ่านหนังสือหรือการฟังคำสอนใดๆเรื่องราวของคนอื่นเป็นเหมือนกระจกสะท้อนชีวิตของฉันเองและทำให้ฉันเข้าใจว่าความทุกข์ความสุขและการต่อสู้ในชีวิตประจำวันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญฉันยังจำได้ดีในเช้าวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังซักผ้าอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆฉันวางผ้าแล้วเดินไปเปิดประตูพบกับหญิงสาววัย30ต้นๆยืนอยู่ด้วยแววตาเศร้าและมือสั่นเล็กน้อยเธอถามด้วยน้ำเสียงเบาคุณช่วยฉันได้ไหมคะฉันไม่รู้จะทำอย่างไรกับชีวิตแต่งงานของฉันฉันเชิญเธอเข้ามานั่งที่มุมครัวเสิร์ฟน้ำอุ่นให้เธอดื่มและเริ่มฟังเรื่องราวของเธอ หญิงสาวคนนั้นเล่าว่าเธอแต่งงานกับสามีชาวบ้านเหมือนฉันแต่สามีของเธอไม่เคยพูดคำรักและไม่สนใจความรู้สึกของเธอเธอรู้สึกเหงาท้อแท้และหลายครั้งอยากจะยอมแพ้แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากอยู่กับเขาเพื่อลูกๆเรื่องราวของเธอทำให้ฉันนึกย้อนกลับไปถึงตัวเองในวันที่ฉันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานบ้านการดูแลสามีและลูกๆและการแบกรับความรับผิดชอบ
ทั้งหมดคนเดียว
ฉันพยายามปลอบใจเธอและบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองฉันเล่าให้เธอฟังว่าการอยู่กับสามีที่ไม่แสดงความรักอย่างชัดเจนเป็นเรื่องยากแต่ก็สามารถเรียนรู้ที่จะเข้าใจและปรับตัวได้ฉันเล่าว่าฉันเรียนรู้ที่จะเห็นความรักในทุกสิ่งเล็กๆที่เขาทำแม้เขาจะไม่พูดหรือแสดงออกอย่างโรแมนติกแต่การกระทำทุกอย่างบ่งบอกถึงความห่วงใยและความรักหญิงสาวฟังอย่างตั้งใจแววตาของเธอค่อยๆสว่างขึ้นเธอถามฉันว่าคุณทำอย่างไรถึงอดทนได้ตลอดมาฉันยิ้มบางๆและตอบไปว่าฉันเรียนรู้ที่จะไม่คาดหวังคำหวานหรือการแสดงออกชัดเจนจากสามีแต่ฉันเลือกที่จะสังเกตการกระทำของเขาและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำให้ฉันและครอบครัวการอดทนและความเข้าใจทำให้ชีวิตคู่ของฉันมั่นคงและอบอุ่นหลังจากนั้นเรานั่งพูดคุยกันเป็นชั่วโมงเธอเล่าถึงปัญหาในบ้านการทะเลาะกับสามีความกังวลเรื่องลูกและความรู้สึกโดดเดี่ยวฉันฟังด้วยใจเต็มไปด้วยความเห็นใจและค่อยๆแนะนำวิธีรับมือกับปัญหาแต่ละเรื่องฉันบอกเธอว่าการเข้าใจความคิดและความรู้สึกของคู่ชีวิตแม้เขาจะไม่พูดออกมาเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงเรื่องราวของหญิงสาวทำให้ฉันตระหนักว่าชีวิตของชาวบ้านแต่ละครอบครัวเต็มไปด้วยความท้าทายความเหน็ดเหนื่อยและการต่อสู้ที่ไม่เคยเห็นในสายตาผู้อื่นหลายครั้งที่เราเห็นแต่รอยยิ้มและความสงบของบ้านใครบางคนแต่ความจริงภายในบ้านเต็มไปด้วยความเครียดความขัดแย้งและความเหน็ดเหนื่อยที่ไม่มีใครสังเกตในช่วงบ่ายของวันนั้นฉันพาเธอเดินรอบหมู่บ้านแนะนำให้เธอสังเกตรายละเอียดเล็กๆรอบตัวเช่นการที่เพื่อนบ้านช่วยเหลือกันการแลกเปลี่ยนอาหารและผักผลไม้และการดูแลเด็กๆของชุมชนแม้เรื่องเหล่านี้จะดูเรียบง่ายแต่กลับเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเข้าใจคุณค่าของความเอื้อเฟื้อและความอดทน
ขณะที่เราเดินไปตามถนนดิน
เธอถามฉันว่าคุณคิดว่าฉันควรทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตแต่งงานของฉัน ฉันตอบไปด้วยความจริงใจว่าไม่มีคำตอบเดียวทุกคนต้องค้นหาวิธีของตัวเองแต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจตัวเองเข้าใจคู่ชีวิตและเห็นคุณค่าในทุกสิ่งเล็กๆที่ทำให้ชีวิตมีความหมายการอดทนและการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดหลังจากนั้นฉันเริ่มเล่าเรื่องราวของเพื่อนบ้านคนอื่นๆให้เธอฟังเรื่องราวของผู้หญิงที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังเรื่องราวของชายชราที่ต้องดูแลภรรยาที่เจ็บป่วยเรื่องราวของคู่รักที่มีความขัดแย้งแต่เรียนรู้ที่จะปรับตัวเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เธอเห็นว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทุกคนมีวิธีจัดการกับปัญหาในแบบของตนเองหญิงสาวค่อยๆเริ่มยิ้มเธอรู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่คนเดียวในความทุกข์เธอเห็นว่าความท้าทายที่เธอกำลังเผชิญเป็นเรื่องปกติของชีวิตชาวบ้านและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นสามารถช่วยให้เธอปรับตัวและเข้มแข็งขึ้นในวันที่เราใช้เวลาร่วมกันฉันสังเกตว่าเธอเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นเธอเริ่มพูดถึงแผนการเล็กๆในชีวิตเช่นการทำอาหารร่วมกับสามีการจัดบ้านให้เรียบร้อยการสอนลูกอ่านหนังสือเรื่องราวเล็กๆเหล่านี้ทำให้เธอเห็นว่าชีวิตคู่และครอบครัวไม่ได้ยากเกินไปหากเราเข้าใจและอดทน ช่วงเย็นฉันและหญิงสาวนั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองดวงอาทิตย์ตกและพูดคุยถึงความฝันและความหวังในอนาคตเธอเริ่มเล่าเรื่องราวที่เธออยากทำอยากปรับปรุงชีวิตอยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับสามีและอยากให้ลูกๆเติบโตอย่างมีความสุขฉันรู้สึกยินดีที่เธอเริ่มมองโลกในแง่ดีและมีความหวัง ตลอดเวลาที่ฉันฟังและให้คำปรึกษาฉันเองก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตและความสัมพันธ์การฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจการให้คำแนะนำที่จริงใจและการเห็นคุณค่าในความพยายามของแต่ละคนเป็นบทเรียนที่สำคัญฉันเริ่มเข้าใจว่าชีวิตของภรรยาชาวบ้านไม่ได้เกี่ยวกับความสะดวกสบายหรือความหรูหราแต่เกี่ยวกับความอดทนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและความ
เข้าใจที่เกิดจากประสบการณ์ตรง
เรื่องราวของหญิงสาวทำให้ฉันนึกถึงตัวเองในอดีตตอนที่ฉันเพิ่งแต่งงานและยังไม่รู้จักการอดทนต่อความเงียบของสามีฉันเคยสงสัยว่าชีวิตคู่จะรอดหรือไม่แต่การได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นทำให้ฉันเข้าใจและปรับตัวได้เร็วขึ้นฉันรู้ว่าทุกคนต่างมีวิธีของตัวเองและไม่มีใครผิดหรือถูกแต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจและเห็นคุณค่าในทุกความพยายาม ในค่ำคืนนั้นหญิงสาวกลับไปบ้านด้วยรอยยิ้มและความหวังฉันนั่งอยู่ที่ระเบียงมองไฟสลัวของหมู่บ้านที่ทอดยาวไปจนสุดสายตาและคิดถึงเรื่องราวที่ได้ฟังและให้คำปรึกษาทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราวความทุกข์ความสุขและความพยายามที่ไม่เหมือนกันการเรียนรู้จากผู้อื่นทำให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้นและทำให้ฉันเห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำเพื่อครอบครัว ฉันรู้ว่าในแต่ละวันจะมีเรื่องราวของชาวบ้านที่เกิดขึ้นรอบตัวเราบางเรื่องเป็นความสุขบางเรื่องเป็นความทุกข์แต่ทุกเรื่องสอนบทเรียนให้เราเติบโตเรื่องราวเหล่านี้ทำให้ฉันเห็นว่าชีวิตไม่ได้เรียบง่ายแต่ก็มีความหมายและแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานบ้านการดูแลครอบครัวและการอดทนต่อความเงียบของสามีชีวิตก็เต็มไปด้วยบทเรียนและแรงบันดาลใจจากผู้อื่น ฉันนั่งเงียบๆมองบ้านใกล้เคียงเห็นผู้คนทำงานบ้านดูแลลูกหรือสนับสนุนครอบครัวบางบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบางบ้านเงียบสงบแต่ทุกบ้านมีเรื่องราวที่สะท้อนถึงความอดทนความเสียสละและความรักที่แท้จริงการได้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกเชื่อมโยงกับคนรอบข้างมากขึ้นและเข้าใจว่าความทุกข์และความสุขเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตฉันถอนหายใจเบาๆนั่งพิงราวระเบียงมองดาวพร่างพรายบนท้องฟ้าความคิดของฉันวงเวียนอยู่กับเรื่องราวของหญิงสาวและเรื่องราวของเพื่อนบ้านคนอื่นๆฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจชีวิตผ่านประสบการณ์ของคนอื่นการได้ฟังการได้ให้คำปรึกษาและการได้เห็นความหวังของผู้อื่นเป็นสิ่งที่เติมเต็มใจฉันอย่างไม่น่าเชื่อ ความหมายของความรักและความเสียสละเป็นสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากชีวิตประจำวันของตัวเองและจากการสังเกตชาวบ้านรอบๆตัวเรามักมองว่าความรักต้องแสดงออกด้วยคำหวานดอกไม้หรือของขวัญราคาแพง แต่ในชีวิตจริงของภรรยาชาวบ้านความรักและความเสียสละมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปมันแสดงผ่านการทำงานหนักการดูแลครอบครัวและความอดทนต่อปัญหาและความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ฉันยังจำได้ดีในเช้าวันหนึ่งขณะที่ฉันตื่นแต่เช้ากว่าปกติเพื่อเตรียมอาหารให้สามีและลูกๆสามีออกไปทำงานทำนาโดยไม่พูดอะไรนอกจากคำว่าอืมแต่ฉันกลับมองเห็นความเหน็ดเหนื่อยของเขาในทุกการเคลื่อนไหวและรู้สึกถึงความรักที่แฝงอยู่ในการทำงานของเขาเขาไม่ได้พูดว่ารักฉันแต่ความพยายามของเขาที่จะดูแลครอบครัวเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดแล้ว หลังจากเตรียมอาหารเช้าและพาลูกๆไปโรงเรียนฉันกลับมาทำงานบ้านต่อไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าการตากผ้าการทำความสะอาดบ้านหรือแม้กระทั่งการดูแลสวนเล็กๆข้างบ้านทุกอย่างฉันทำด้วยความตั้งใจและใส่ใจในรายละเอียดแม้ว่าร่างกายจะอ่อนล้าแต่ฉันเข้าใจว่าการเสียสละเวลาส่วนตัวและแรงกายเพื่อครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของความรักที่แท้จริงบางครั้งฉันต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าที่สะสมมาหลายวันฉันเคยคิดว่าบางทีฉันคงอยากพักผ่อนบ้างแต่ความรับผิดชอบและความรักต่อครอบครัวทำให้ฉันลุกขึ้นและทำต่อทุกครั้งที่เห็นลูกๆกินอาหารที่ฉันเตรียมไว้ด้วยรอยยิ้มและเห็นสามีกลับบ้านเหนื่อยล้าแต่ยิ้มให้ฉันเล็กน้อยฉันรู้สึกว่าความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดคุ้มค่าแล้วเรื่องราวเหล่านี้สอนให้ฉันเห็นว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือของขวัญราคาแพงแต่ขึ้นอยู่กับการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนการสละเวลาและแรงกายเพื่อคนที่เรารักและการอดทนต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน บางครั้งฉันได้สังเกตเพื่อนบ้านและคนรอบตัวเห็นผู้หญิงชาวบ้านที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังต้องทำงานบ้านทำงานนอกบ้านและยังต้องดูแลสามีที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานกลางแดดความเสียสละของพวกเธอเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักในชีวิตจริงไม่ใช่เรื่องโรแมนติกหรือหวานชื่นเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการอดทนและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นฉันนึกถึงวันที่ฝนตกหนักสามีต้องออกไปทำนาฉันเตรียมผ้าเช็ดตัวอาหารร้อนและเครื่องดื่มให้อุ่นก่อนที่เขาจะกลับบ้านแม้เขาจะไม่พูดคำว่าขอบคุณแต่แววตาและรอยยิ้มเล็กๆของเขาก็บอกฉันว่าความรักและความห่วงใยของฉันไม่ได้สูญเปล่าการกระทำเหล่านี้เป็นภาษาของความรักที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูดในบางวันฉันต้องทำงานบ้านหลายอย่างพร้อมกันทั้งการทำอาหารการซักผ้าการดูแลลูกและการทำความสะอาดบ้านแต่ฉันก็เรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญและมองเห็นคุณค่าของทุกงานที่ทำความเหน็ดเหนื่อยของฉันไม่ได้ทำให้ฉันท้อแท้แต่กลับทำให้ฉันแข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อค่ำมาถึงฉันนั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองดวงดาวพร่างพรายบนท้องฟ้าความคิดของฉันวงเวียนอยู่กับความรักและความเสียสละในชีวิตฉันนึกถึงเพื่อนบ้านคนรู้จักและแม้กระทั่งเรื่องราวของฉันเองทุกคนต่างทำงานหนักเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่รักและเพื่อความอบอุ่นของบ้านความเสียสละเหล่านี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าและแท้จริงยิ่งกว่าคำหวานหรือสิ่งของใดๆบางครั้งฉันได้พูดคุยกับหญิงสาวที่เพิ่งแต่งงานและกำลังเผชิญปัญหาในชีวิตคู่เธอถามฉันว่าความรักแท้จริงคืออะไร ฉันบอกเธอว่าความรักแท้จริงคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนการเสียสละเวลาแรงกายและใจเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุขและการอดทนต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันการเห็นคุณค่าของความพยายามเล็กๆน้อยๆและความรักที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดฉันนึกถึงวันที่ลูกๆป่วยและฉันต้องคอยดูแลพาไปหาหมอจัดยาและอาหารให้กินตามเวลาที่เหมาะสมความเหน็ดเหนื่อยและความกังวลทำให้ฉันเกือบท้อแต่เมื่อเห็นลูกๆยิ้มและแข็งแรงขึ้นฉันรู้สึกว่าการเสียสละทั้งหมดมีค่าแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดแต่ความรักที่ฉันมอบให้กลับได้รับความสุขและความพึงพอใจในรูปแบบที่แตกต่างออกไป การอยู่ร่วมกับสามีที่ไม่พูดคำรักชัดเจนทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักและความเสียสละไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยคำพูดหรือการกอดจูบแต่เป็นการทำทุกสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่และครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่นการทำอาหารให้ครบถ้วนการซักผ้าและทำความสะอาดบ้านการดูแลลูกและคอยสนับสนุนสามีในทุกวันเป็นภาษาของความรักที่แท้จริง บางครั้งฉันก็สังเกตเพื่อนบ้านชายหญิงคู่หนึ่งที่ต้องเลี้ยงลูกหลายคนทั้งชายและหญิงทำงานหนักเพื่อครอบครัวเห็นชายทำงานกลางแดดเพื่อให้ครอบครัวมีข้าวกินและหญิงดูแลบ้านและลูกๆอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้งสองไม่พูดคำรักหวานชื่นแต่การเสียสละและความทุ่มเทของพวกเขาสื่อสารความรักได้ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆฉันเรียนรู้ว่าชีวิตของภรรยาชาวบ้านเต็มไปด้วยบทเรียนเรื่องความรักและความเสียสละทุกวันมีเรื่องราวใหม่ให้เรียนรู้ทั้งการอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อยการปรับตัวต่อสามีและลูกๆการทำงานบ้านและการสร้างบรรยากาศอบอุ่นในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของความรักและความเสียสละที่แท้จริง ในวันหยุดบางครั้งฉันใช้เวลาพาเด็กๆไปสวนสาธารณะเด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะฉันมองพวกเขาแล้วรู้สึกว่าความรักและความเสียสละของฉันมีค่าแม้ว่าฉันต้องเหน็ดเหนื่อยและเสียสละหลายอย่างแต่การได้เห็นครอบครัวมีความสุขเป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจฉันอย่างเต็มที่ค่ำคืนมาถึงฉันนั่งอยู่บนระเบียงมองไฟสลัวของบ้านใกล้เคียงทุกบ้านมีเรื่องราวที่แตกต่างแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความรักและความเสียสละที่ทุกคนมอบให้ครอบครัวแม้จะไม่พูดออกมาหรือแสดงออกอย่างหวือหวาแต่การอดทนและการทำงานหนักทุกวันเป็นภาษาของความรักที่แท้จริงฉันถอนหายใจเบาๆนั่งพิงราวระเบียงมองดาวพร่างพรายและคิดถึงชีวิตของตัวเองและชาวบ้านรอบๆตัวความรักและความเสียสละเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและยาวนานแต่เต็มไปด้วยคุณค่าการเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในทุกสิ่งเล็กๆและการอดทนต่อความยากลำบากคือบทเรียนสำคัญของชีวิตภรรยาชาวบ้านทุกวันฉันต้องทำงานบ้านดูแลลูกและสนับสนุนสามีแม้ร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยแต่หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความพึงพอใจทุกการกระทำของฉันเป็นส่วนหนึ่งของความเสียสละที่แท้จริงการเห็นครอบครัวมีความสุขและอบอุ่นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเต็มใจที่จะทำซ้ำสิ่งเหล่านี้ในวันต่อไปฉันสังเกตว่าเด็กๆเริ่มเรียนรู้เรื่องความรักและความเสียสละจากสิ่งที่ฉันทำพวกเขาเห็นฉันเตรียมอาหารซักผ้าทำความสะอาดบ้านและดูแลพวกเขาพวกเขาเรียนรู้ว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำและความตั้งใจความเสียสละของฉันเป็นบทเรียนที่พวกเขาจะจดจำไปตลอดชีวิตแม้บางครั้งฉันจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือท้อแท้แต่การได้เห็นครอบครัวมีความสุขเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยังคงยิ้มและก้าวต่อไปทุกวันเต็มไปด้วยความรักความเสียสละและบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจฉันเข้าใจแล้วว่าชีวิตของภรรยาชาวบ้านคือบทเรียนของความอดทนความรักและความเสียสละที่แท้จริง